สวัสดีครับ วันนี้ร้านตาเบิลจะมาเปิดการขาย BMW สี่ร้อย จี ที นะครับ คันนี้ต้องบอกว่าเป็นไฮไลท์เลยนะครับ รถเพิ่งออกมาเดือน หก ปีนี้นะครับ ก็ปีนี้ อ่า เดือนนี้ปี เดือนนี้วันที่ไลฟ์อยู่นี่วันที่ สิบสาม เดือน สิบ นะครับ ก็เท่ากับรถเนี่ยประมาณสัก สี่ เดือนนะครับ สาม เดือนเนี่ย หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สาม สี่ เดือนแล้วกันนะ นะครับ รถออกปีนี้เลยนะครับ จดปีนี้เลย แล้วก็ อ่า วิ่งน้อยมากๆนะครับ คันนี้วิ่งแค่ สามร้อย กว่ากิโลเท่านั้นเอง แต่ต้องบอกว่านอกจากไฮไลท์ที่ อ่า เป็นรถที่วิ่งน้อยแค่ สามร้อย กิโล แล้วเป็นรถโมเดล รถปีนี้ด้วยนะ ยังเป็นรถที่ตกแต่งทั้งคันนะครับ ตกแต่งของแต่งทั้งคันเลย ของแต่งเนี่ยมูลค่า สองแสน ต้นๆนะ นะครับ ก็จะประกอบด้วย รถเดิมเป็นสีขาวนะครับ เป็นสีขาวจากโรงงาน แล้วก็มีการแรปสีเป็นสีเทา แล้วก็ตัดสติกเกอร์ลายพรางนะครับผม ต้องบอกว่าสวยงามลงตัวนะครับ นี่ คือทำมาค่อนข้างลงตัวนะ ตัวสติกเกอร์ที่เป็นลายนะครับผม แล้วก็มีส่วนของแรปสติกเกอร์ อ่า ไฟท้ายด้วยเป็นแบบสี smoke นะครับ ของเดิมมันจะเป็นสีใสเนาะ มันก็จะทำให้ดูสวยงามมีมิติมากขึ้นนั่นเองนะครับ แล้วก็ ปั๊มบนนะครับ ปั๊มคู่บนนะครับ ซ้ายขวาอิตาลี อันนี้ต้องเป็นบอกว่าเป็นตัว Corsa นะครับผม คันนี้ อ่า คู่นี้เนี่ยราคาของใหม่ อันนี้คือของใหม่ทุกทุกชิ้นนะที่ใส่ลงไป มีรูปให้ดูนะครับ ตอนที่ติดตั้งนะครับ เป็นของใหม่ไม่ใช่เป็นของมือสองนะ นะครับ ปั๊มคู่นี้ก็อิตาลี Corsa นี่ก็ สองหมื่น กว่าบาทนะ สองหมื่นสาม สองหมื่นสี่ ก็ว่ากันไปนะครับ แล้วแต่ร้านจะขายนะครับ ของแต่งเยอะมากนะครับ ตัว ฝาปิดกระปุกน้ำมันเบรกนะครับ แน่นอนนะครับ ก็เป็นของ Daytona นะครับ คู่นี้ก็ สามพันแปดร้อย นะนะครับ ไล่มาถึงตัวด้านล่างนะครับ ปั๊มบนใส่แล้ว ปั๊มล่างจะเหลือเหรอนะครับ ปั๊มล่างก็คือเป็นตัว จี พี โฟร์ อาร์ เอ็กซ์ นะครับผม เป็น อันนี้ถือว่าค่อนข้างที่จะแพงนะนะครับ ปั๊มคู่หน้าชุดนี้เนี่ยก็อยู่ประมาณ สามหมื่นหกพัน บวกบวกขึ้นไปนะ แล้วก็มา จับคู่กับ ตัวจานเบรกนะครับ จานเบรก Brembo นะครับ เป็นจานแบบ สวยนะครับ จานสวยขยายไซส์นะครับ นี่ เป็น Brembo แท้เลย จานใหม่เลยนะ แล้วก็ขามีเนียมนะครับ นี่ขามีเนียมมีปักทำโลโก้ BMW แล้วก็โลโก้ M ด้วยนะ ก็ถือว่า ล้อหน้านี่สวยงามลงตัว นะครับผม มาถึงด้านหน้าเนี่ย ไปด้านหลังนะครับ ก็จะเจอปั๊ม Brembo นิกเกิลนะครับผม นี่ สวยงามทีเดียวนะปั๊มหลังนี่ก็ราคา หมื่นสองพัน นะ หมื่นสองพัน บวกนะ แล้วก็สายถักเนี่ยก็ทั้งคันเป็นสาย Earl's หมดเลยนะครับ แล้วก็หัว fitting ปลดล็อกวาล์วนะครับ พวกนี้นี่แพงมากนะ ชุดสายเบรกชุดนี้ก็ประมาณ สองหมื่น บาทนะครับ มาถึงท่อนะครับ ท่อเป็นท่อ Akrapovic นะครับ ตัว เอช พี นะครับ เป็นสองรูเสียงโคตรเล้าใจอ่ะ เสียงโคตรดังอ่ะนะครับ ก็ใส่มาลงตัวสวยงามเดินคอเป็นไทเทเนียมนะครับ ก็สวยงามนะครับ ห้องเครื่องนี่ยังใหม่ๆอยู่เลยนะ รถใหม่มากๆอ่ะ สติกเกอร์อะไรต่างๆยังอยู่ครบเลยนะครับ มาถึง อ่าโช้คคู่หลังนะครับ แน่นอนนะครับ แต่งสวยขนาดนี้แล้วโช้คต้องเป็น Öhlins เท่านั้นนะครับ เป็นโอเลี้ยง Öhlins ก็ว่ากันไป โอเลี้ยงนี่ของปลอมนี่ Öhlins แท้นะครับ โช้คคู่นี้ก็ สองหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะครับ ก็ของแต่งเนี่ยรวมๆกันเนี่ยก็เกือบสองแสนแล้วนะ นะครับ แล้วก็มีการ remap อ่า อี ซี ยู อีกประมาณ สี่พัน บาทนะครับ อันนี้เขาทำมานะทำมาเรียบร้อยแล้ว นะครับ มาถึงด้านนี้ก็เครื่องเดิมๆนะครับ เครื่องเราไม่มีการตกแต่งอะไรนะครับ ตกแต่งเรื่องของระบบเบรกเรื่องของความสวยงามนั่นเองนะครับ สภาพกริบมากอะสภาพใหม่มากนะครับ เบรกคู่หน้า บี เอ็ม เป็นเบรกอ่าดิสคู่อยู่แล้วนะครับ ก็พอจับกับปั๊มเบรกแล้วก็จานเบรกขนาดมือมาเนี่ย ผมว่ามันดูแน่นจริงๆ มันดูแน่นอวบอิ่มไปหมดเลยนะครับ สภาพดีมากนะครับ สายถักหัวเหอนี่เป็นหัวเอิญหมดเลยนะครับ ของแต่งเนี่ยเดี๋ยวผมลงรายละเอียดให้ใน รายละเอียดของรถนะครับ ว่าของแต่งมีอะไรบ้างราคาประมาณเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ คันนี้เนี่ยของแต่งที่ผมดีๆเนี่ยประมาณ สองแสน ต้นๆนะครับ แล้วก็รถเนี่ยรุ่นนี้ บี เอ็ม ดับเบิลยู เนี่ยก็คือ สี่แสนทอน หนึ่งพัน บาทนะครับ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ราคายังไม่รวมจดทะเบียนนะ คันนี้ก็จดทะเบียนเรียบร้อยแล้ว ซื้อเงินสดมามือเดียวในเล่มนะครับ book service คู่มือกุญแจครบทุกอย่างนะครับ สีเดิมไม่มีตำหนิแน่นอนนะครับ เพราะว่าสีเดิมเนี่ยออกรถมาปุ๊บก็มีการไปติดสติกเกอร์ให้เรียบร้อยเลยนะครับผม ก็ถือว่าถ้าไม่ชอบลายนี้ก็ไปแกะออกก็จะเป็นสีขาว แต่ผมว่ามันก็สวยงามลงตัวดีนะครับผม อ่า เรื่องเลขไมล์เดี๋ยวผมให้ดูดีกว่าเติร์ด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  เออในการอ่าอัปเดตเฟิร์มแวร์หน้าจอเรียบร้อยแล้วด้วย นี่ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะ เป็นโลโก้ M ขึ้นมาเลย แล้วก็หน้าจอเรือนไมล์ก็จะออกมาสวยงามกว่าตัว standard เดี๋ยวสตาร์ทแป๊บเดียวนะ เพราะว่าท่อค่อนข้างดัง แล้วก็อยู่ในหมู่บ้าน โอ้ท่อลั่นท่อลั่น ท่อลั่นมากๆ ขออนุญาตดับเครื่องนะ เพราะว่าเกรงใจเพื่อนบ้านจริงๆนะครับ เพราะว่าเสียงมันดังมาก ไฟหน้านะครับเป็น daylight นะครับ แบบเหมือนกับรังผึ้งนะครับ สี่ดวง แล้วก็ ปรับหน่วงปรับได้นะครับ ปรับจากเมนูได้นะ แล้วก็ปรับให้มัน นำทางเราเวลาดับเครื่องได้ไฟท้ายเป็น Full แอล อี ดี อยู่แล้ว ที่มันกระพริบนี่เป็นเพราะกล้องนะครับ ของเดิมของจริงๆไม่กระพริบนะ ก็ค่อนข้างที่จะออกแบบมาลงตัวสวยงามนะครับ คันนี้เลขไมล์ ปึ๊บ นี่ สามร้อยหกสิบห้ากิโลเท่านั้นเองนะครับ สามร้อยหกสิบห้ากิโลเท่านั้นเอง นะครับ แล้วก็เอ่อตรงนี้ก็เป็นคอมพิวเตอร์ on board เนาะ อันนี้ อ่า ต้องไป service พันโลแรกแล้ว น่าจะพันโลเนี่ย ถึงข้อความกำหนดจำนวนบริการอ่าฮะ ประมาณนี้ โอ้ นี่มันเตือนแบตเตอรี่รีโมท on นะ แปลกนะ รถใหม่แต่แบตเตอรี่มันเตือนมันเตือนว่าอ่อน อาจจะว่าสามเดือนสี่เดือนก็อาจจะไม่ค่อยได้ใช้หรือเปล่า แบตเตอรี่มันก็เลยเตือนขึ้นมาว่าอ่ารีโมท แบตเตอรี่ของรีโมทเนี่ยอยู่ในระดับต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เปลี่ยนได้เปลี่ยนได้ไม่ยากเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้นะครับ เปลี่ยนให้ฟรีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ตัวนี้มีฟังก์ชันในเรื่องของอ่าหน้าจอหน้าจอเป็นโหมดสปอร์ตขึ้นมาให้ นะครับ มีแรงเบรกแรง G แรงอะไรเยอะแยะมากมายให้เลือกกันนะครับนี่ปรับได้เยอะมากๆนะ หน้าจอตัวนี้ถือว่าสวยเขาอัปเดตมาแล้วก็สวยงาม ในกลุ่มนี้มีคนรับอัปเดตอยู่นะครับ ลองติดต่อดูก็ได้นะครับ นะครับโหเวลาจับเวลาต่อรอบได้ด้วย แล้วก็ฟังก์ชันเมนูเป็นภาษาไทยด้วยนะ เออต้องบอกว่าเจ๋งมากๆ แล้วตัวนี้ก็ยังบูเชื่อมต่อบลูทูธกับหมวกกันน็อกเพื่อการนำทางหรือว่า อ่าเปลี่ยนเพลงจากโทรศัพท์เรานะครับ แล้วก็รับโทรศัพท์มือถือได้จากโทรศัพท์เรา อันนี้ต้องเชื่อมต่อบลูทูธนะ ที่หมวกกันน็อกการตั้งค่าต่างๆ ก็ไม่น่าจะมีอะไรนะครับ วิ่งน้อยนะครับ วิ่งน้อยแล้วก็ยังบอกว่าพอรถรถเพิ่งออกปีนี้เนี่ยเดือนหกเนี่ยเพราะฉะนั้น warranty อ่ะมันยังเหลืออีกหลายปีนะ warranty เหลือยาวๆนะครับคันนี้ถือว่าคุ้มมากๆนะครับคุ้มมากๆ แล้วก็ตกแต่งมาของแต่งแท้ทั้งคัน นะครับ ของแต่งประมาณ สองแสน ซื้อรถอีกประมาณ สี่แสน สี่แสน ห้าแสน หกแสน ราคาคันนี้รวมซื้อรถรวมตกแต่งแล้วเนี่ยต้องมี หกแสน กว่านะครับ หกแสน กว่านะครับ แล้วก็ผมบอกให้เลยว่าผมให้ทะเบียนนี้ไปด้วยนะ ผมไม่สลับออกนะครับ เพราะทะเบียนคันนี้ก็มาเลขเก้าตัวเดียวกรุงเทพ ทะเบียนเลขนี้เนี่ย เห็นในในกลุ่มเพจซื้อขายทะเบียนเนี่ยเลขเก้าตัวเดียวนะ ว่ากันที่ สี่หมื่น นะ สามหมื่นห้า บวกบวก เห็นบางเจ้าขายแพงกว่า ห้าหมื่น ก็มีเหมือนกันนะ อยู่ที่หมวดอีกนะครับ เพราะฉะนั้น คันนี้สิริรวมทะเบียนเลขสวยรวมของแต่งรวมราคารถเนี่ยหกแสน หกตีไปหกแสนหกแล้วกันหกแสนหกนะครับ ผมขายให้ในราคา สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นโหโคตรถูกนะ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ใครที่สนใจจะไปซื้อรถใหม่แล้วจะมาแต่งเนี่ย ผมบอกเลยว่าห้ามข้ามมองข้ามคันนี้ไปนะครับ ห้ามพลาดทีเดียวนะครับ เพราะว่าของแต่งทั้งคันเนี่ย สองแสน ไม่รวมกับทะเบียนอีกนะครับ รถวิ่ง สามร้อย โลเนี่ยมันเหมือนรถใหม่จริงๆนะ สภาพมันใหม่จริงๆนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่หาอยู่ อย่าพลาดนะครับ เปิดใต้เบาะให้ดูนะครับ เก๊ะหน้าซ้ายขวาเป็นไฟฟ้าทั้งหมดนะครับ เป็น soft close ด้วยนะ กุญแจกิ๊บกิ๊บนะครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนฐานให้เออมีที่ชาร์จ ยู เอส บี ติดมาให้เรียบร้อยแล้ว คือของเดิมจะไม่มีนะครับ ช่อง ยู เอส บี ตรงนี้นะ อันนี้เขาติดมาให้เรียบร้อยแล้วก็ถือว่าค่อนข้างที่จะ อ่า เจ๋งทีเดียวนะครับ แล้วก็ใต้เบาะนะครับ เครื่องมืออยู่ครบนะ แล้วก็ตัวเบาะเองเนี่ยสามารถใส่หมวกกันน็อกเต็มใบได้สองใบ ด้านหน้าหนึ่งใบ ด้านหลังหนึ่งใบ ตัวนี้จะเว้าขึ้นไปให้ ตรงนี้ก็จะเว้าขึ้นไปให้ ตรงนี้สามารถปรับใส่หมวกกันน็อกเพิ่มอีกหนึ่งใบได้ โดยการปลดตัวนี้นะครับ ปลดลงไปแล้วก็ดันลงนะครับ มันจะเป็นถุงใส่หมวกกันน็อกนี่ครับ บี เอ็ม ดับเบิลยู Fit Case นะครับ ซึ่งมันก็จะลงมาที่ล้อแบบนี้ ซึ่ง อันนี้ใช้เวลาจอดที่เราเวลาเราจอดแล้วเราต้องการใส่หมวกกันน็อกเต็มใบสองใบหรือว่าจอดแล้วต้องการใส่สัมภาระนะครับ แต่เวลาเราเดินทางจะต้องเอาตัวนี้ขึ้นมานะครับนี่ครับ เอาตัวนี้ขึ้นมานะ ขึ้นมาแบบนี้ ขึ้นมาให้สุดนะครับ มันจะดังติ๊ก ถ้าคุณปิดขึ้นมาไม่สุด ไม่ลงล็อกมันนะครับ ระบบรถจะไม่สามารถสตาร์ทรถได้นะครับ สตาร์ทไม่ติดนะครับ มันเป็นระบบ safety ของเขานั่นเองนะครับ อันนี้กุญแจสำรองนะครับ แล้วก็คู่มือการใช้งานนะครับ คู่มือการใช้งานโอ้มันรุ่นใหม่เขาดีนะ คู่มือเขาเป็นภาษาไทย คู่มือเขาเป็นภาษาไทย แล้วก็ ค่อนข้างที่จะละเอียดมากๆเลย คือถ้าเป็นตัวโฉมเก่าอ่ะ ปีเก่าอ่ะ มันยังไม่ได้เป็นแบบนี้นะ มันยังไม่ได้เป็น ไม่ได้เป็นคู่มือแบบใหม่แบบนี้นะ เป็นภาษาไทยนะครับ นี่ service ยังไม่มีนะครับ แต่วันออกรถนี่ สิบเก้าพคสองห้าหกห้านะครับ ชัดเจนนะครับว่าบาร์เซโลนามอเตอร์นะครับ โอ้โห มกราคมกุมภามีนาเมษาพฤษภาออกเดือนห้านะ ออกเดือนห้า แล้วก็จดทะเบียนทันทีเดือนหก มิถุนายนนะครับ นี่ สองห้าหกห้านะครับ กิ๊บมากๆกิ๊บมากๆ รถมือเดียวในเล่มนะครับ ทะเบียนนี้ ทะเบียนเลขนี้ใส่ตั้งแต่ตอนจดทะเบียนเลยนะ เจ๋งไม่เจ๋งว่ากันไป อันนี้เป็นราคารถ ใหม่นะครับ นี่จะให้เห็นเลยนะครับว่าราคารถใหม่เนี่ย อ่าสี่แสนทอนพันหนึ่งนะครับในรวมแว็กเบ็ดเสร็จแล้วก็สามแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทนะครับ นี่ครับ ซื้อเมื่อวันที่สิบห้าเดือนห้าปีสองสองปีนี้เลย เพราะฉะนั้นผมบอกเลยว่าคันนี้ ใครที่ชอบของแต่งนะ ใครที่รัก Brembo ใครที่อยากจะซื้อรถไปแล้วไปใส่ของแต่ง Brembo คุณมาซื้อคันนี้ เพราะว่ามันคุ้มจริงๆ แล้วก็ต้องบอกว่าของเดิมอยู่ครบนะไม่ว่าจะเป็นปั๊มเบรกหน้าปั๊มเบรกบนปั๊มเบรกหลังโช้คหลังจานดิสเบรกนะครับ อยู่ครบท่อเดิม แล้วก็มีชุดสายเบรกทั้งชุดโอ้โหอยู่ครบอยู่ครบทุกชิ้นนะครับ เก็บมาไว้อย่างดีนะครับ แล้วก็ ราคา สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท เท่ากับว่าแพงกว่ารถใหม่ไปที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะ แพงกว่ารถใหม่ตีไป สองหมื่น นะ สองหมื่น เนี่ย คุณไปซื้อปั๊มคู่บนก็ไม่ได้ละ อย่าว่าแต่คู่ล่างเลย คุณไปซื้อโช้คหลังก็ไม่ได้ละ อย่าว่าแต่ ท่อ ท่อคุณยังซื้อไม่ได้เลย คือของแต่งพวกนี้ราคามันเกิน เกิน สองหมื่น ที่มันแพงกว่ารถใหม่ไปมากโข แล้วมันหลายๆชิ้นรวมกันเนี่ย สองแสน กว่าแน่นอนนะครับ โอเค ถ้าสนใจนี้คันนี้ยังไงก็สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ร้านตาเบิ้ลนะครับ ศูนย์ แปด สาม สี่ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง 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 นะครับผม แล้วก็ บี เอ็ม ดับเบิลยู รุ่นนี้ก็แน่นอนนะครับ เป็นทรง touring อยู่แล้ว ไฟหน้าเป็น Full แอล อี ดี ทั้งระบบ ไฟท้ายเป็น Full แอล อี ดี ทั้งระบบ ไฟเลี้ยวคู่หน้าก็เป็น Full แอล อี ดี ทั้งระบบ เพราะฉะนั้น มันเป็นรถที่ตอบโจทย์เรื่องของการขับขี่ในเมืองแล้วก็ออกต่างจังหวัดบ้างในบางเวลานะครับ ต้องบอกว่าเน้นใช้งานในเมืองมากกว่าดีกว่า เพราะว่าใช้งานในเมืองเนี่ยมันคล่องตัวแน่นอน เพราะว่ามิติขนาดเนี่ยมันเท่าๆกับพวก Forza สามร้อย หรือ X-Max สี่ X-Max สามร้อย นะครับ แต่ว่าตัวนี้ได้เรื่องของแบรนด์ของ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับ เรื่องของแบรนด์นี้แน่นอนนะครับ ขี่แล้วมันดูหล่อดูรวยดูหรู เพราะว่าโลโก้ ใบพัดตรงนี้นี่เองนะครับ ชิวด้านหน้า นะครับ ชิวสวยใส กิฟเลยนะครับ เรื่องระบบเบรกพวกนี้ถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อร้านรุ่นน้องผมได้นะครับ อ้วนเซอร์วิสนะครับ อันนี้เขา จัดรับจัดทรงรับจัดจัดทรงจัด ชุด เบรกต่างๆ ชุดสาย fitting ต่างๆเนี่ยน้องเขาบริการดีราคาดีนะครับ แล้วก็ซื้อตรงแน่นอนนะครับ เชียร์ร้านรุ่นน้องเองนี่แหละ <laughs> ร้านนี้น่ารักนะครับ ทะเบียนเลขสวยด้วยนะครับ พอขอชอเก้าตัวเดียวนะครับ เพราะฉะนั้น โอ้ดูข้างในเครื่อง ผมให้ดูข้างในเครื่องนี่ ใหม่มากอ่ะ ใหม่มากๆ คือวันแรกมามันไม่ใหม่อย่างนี้นะ มันค่อนข้างจะเลอะ เหมือนกับว่าซื้อรถมาเนี่ยเข้าร้านแต่งแล้วส่วนใหญ่ แล้วก็ รู้สึกว่าเจ้าของเนี่ยจะขี่ออกทริปแค่ครั้งเดียว ไปอยุธยาแล้วก็กลับมาแล้วก็จอดยาว เพราะฉะนั้นเลขไมล์เนี่ย ไมล์แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ คนในกลุ่ม บี เอ็ม ดับเบิลยู สี่ร้อย น่าจะรู้อยู่ว่าเป็นรถของใครนะครับ แต่ผมไม่ขอเอ่ยแล้วกันนะครับ ขอข้ามไป <coughs> แล้วก็ บี เอ็ม รุ่นนี้ก็ฟังก์ชันการปรับเรื่องของเรือนไมล์นะครับ เรือนเรือนไมล์เนี่ยแน่แน่นอนละ จอสี ที เอฟ ที เจ็ด นิ้ว อ่า ฟังก์ชันเรื่องต่างๆของเรือนไมล์เนี่ยก็จะปรับที่ตรงนี้หมดเลยนะครับ ไฟนงไฟหน้า คือมันปรับตรงนี้ทั้งหมดเลยนะครับ เพราะว่ามันก็จะสะดวกนะ ไม่ต้องมานั่งเอามือนิ่งจบจบจดกดกดกดลงพวกนี้นะครับ ปรับตัวนี้วงแหวนเหมือนกับตัวรุ่นพี่เลย พวก จี เอส พวก บี เอ็ม ดับเบิลยู เค หนึ่งพันหกร้อย ก็ใช้ฟังก์ชันแบบนี้หมดแล้วนะครับ <coughs> กุญแจก็เป็นระบบ keyless มาถึงปุ๊บกดปุ่มปุ๊บ บีเบรกกดสตาร์ทได้เลย ดับเครื่องก็แค่กด แล้วก็เดินออกจากรถ ระบบก็จะล็อกเองอัตโนมัตินะครับ เกียร์คู่หน้าแน่นอนด้วย เพราะว่ามันล็อกด้วยระบบไฟฟ้า เพราะฉะนั้นใส่ของมีค่าได้ถ่ายโทรศัพท์มือถือได้นะครับ ไม่ต้องกลัวหาย นอกจากจะเจอพวกเอาแฉลงมางัดแรงๆ แต่ว่ามันก็ค่อนข้างแข็งแรงในระดับหนึ่งแหละนะครับ ฝาน้ำมันก็เป็นรูปแบบทรงสปอร์ตนะครับ เป็น keyless เหมือนกันนะ ไม่ต้องเสียบกุญแจนะ ดับเครื่องปุ๊บกดเปิดได้เลยนะครับนี่ คือกุญแจต้องอยู่ใกล้ๆนะ ถ้ากุญแจไม่อยู่ใกล้ พวกนี้มันก็ไม่ทำงานให้นะครับ เบาะหนังเบาะหนังเดิมนะครับ นี่ นุ่มมากนุ่มมากเนี่ยนุ่มมากนะครับ หัวหมอนก็มีการอ่าปั๊มได้คำว่า จี ที นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นหนังคล้ายๆกับหนังกลับนะครับ หนังกลับหนัง Alcantara หนังกลับเนี่ยก็คือทำมาค่อนข้างจะตอบโจทย์อยู่นะครับ เดินเป็นตะเข็บคู่สวยงาม ดูเป็นมีความสปอร์ตแล้วก็พรีเมียมในตัวนะครับผม โอเค ก็ขอบคุณที่ติดตามกันแล้วกันนะครับ รถที่ร้านก็ยังมีให้เลือกซื้ออีกมากมายหลายคันนะครับ ช่วงนี้รถเต็ม วันนี้วันที่ สิบสามวันนี้เวลาสามทุ่มแล้ว ผมถ่ายกลางคืน <laughs> แต่ยังดีหน่อยว่าที่บ้านนี้ติดไฟสว่าง ก็ มันจะได้เห็นรถชัดๆ เจนๆ ไม่ต้องไปถ่ายมืดๆ สลัวสลัวลบร่องรอย อันนี้เห็นชัดๆอยู่แล้วนะว่า ทุกซอกทุกมุมนะครับ ขนหน้ายางเต็มๆนะครับ ขนแก้มยางยังอยู่ ขนหน้ายางก็ยังอยู่เลยนะ เนี่ยขนยางยังอยู่เลย คือ เราใช้น้อยจริงๆ แล้วก็คุ้มคุ้มของเดิมมีครบ ใครซื้อไปไปแยกของขายใส่ของเดิม ราคารถก็ เหลือไม่กี่ตังค์ได้รถ คือคุ้มอ่ะคันนี้ยังไงก็คุ้มนะครับ ก็สนใจก็สอบถามได้ เอ็น เอ็น โฟร์ นี่ก็ยังอยู่นะ แต่ว่าวันนี้ขายออกไปสองคัน ลูกค้าติดจองสองคันเลย เป็น Honda เอ็น เอ็น โฟร์ สีดำ คันนี้ลูกค้าติดจองแล้ว เดี๋ยวรอส่งไปที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ขอบคุณดาบตำรวจด้วย โทรโทรมาไม่เห็นรถเลยนะ โอนเงินจองเรียบร้อย รอส่งรถวันจันทร์ แล้วก็อ่า ซี ที เอ็กซ์ เจ็ดร้อย ก็ลูกค้ามาดูเมื่อเช้าดูที่บ้านนี่แหละ ดูเรียบร้อย โอเค จบ เขาบอกเขาเอา แล้วก็รอดำเนินการจากไฟแนนซ์อยู่ แล้วก็อ่าผมก็เลยเอารถขยับไปจอดที่ร้านที่ service ที่ในเมืองเรียบร้อยแล้ว ก็รอตรวจเช็คเปลี่ยนถ่ายของเหลวเช็คผ้าบงผ้าเบรกอะไรพวกนี้นะครับ อะไรที่มันสึกหรออะไรที่มันดูแล้วมันต้องเปลี่ยน ผมเปลี่ยนให้ใหม่หมดนะครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องของการบริการนะครับ เพราะว่าเราก็ คนชอบรถเนาะ คนชอบรถก็เล่นรถมาตั้งแต่เด็ก เอาจริงๆผมขับรถมอเตอร์ไซค์พวกสกูตเตอร์เนี่ย ตั้งแต่อายุสิบหก สิบ สิบหกเลยนะ สิบหก สิบเจ็ดอ่ะ ก็ขับพวกสกายเวฟ พวก Honda Fusion อะไรพวกเนี้ยก็ขับมาตั้งแต่ตั้งแต่อายุประมาณนั้นอ่ะเขาก็ทำมาเรื่อยมานะ ก็ ทำรถขายเหมือนกับ ทำรถตัวเองขับ ผมเป็นคนโรคจิตจริงๆนะครับทำรถขายเหมือนกับทำรถตัวเองขับ ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์หรือมอเตอร์ไซค์นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็บางคันมันก็เป็นรถมือสองที่มันผ่านสภาพการใช้งานมาพอสมควร นะครับ รถมือสองมันก็คือรถมือสองนะ บางทีคนซื้อรถมือสองเนี่ย อย่างผมซื้อรถมือสองเนี่ย ผมไปซื้อรถนะ ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์หรือมอเตอร์ไซค์ก็แล้วแต่ซื้อใช้อะไรก็แล้วแต่ ผมซื้อปุ๊บเนี่ย ผมตี ผมจะกำเงินส่วนหนึ่งไว้ สักส่วนหนึ่งไว้เผื่อ service นะครับ service เองนะ service เองมันจะได้ไม่ใช่ว่าคุณไปซื้อรถมือสองแต่ว่าคุณไป โฟกัสว่ามันต้องเป็นรถใหม่ มันจะต้องไม่เสียหายไม่เคยไม่อะไรเลย อันนั้นคิดผิดนะครับ อยากให้คิดใหม่ เพราะว่าไม่งั้นคุณก็ต้องไปซื้อรถใหม่ ไม่ต้องซื้อรถมือสองนะครับ รถมือสองก็คือเป็นรถที่ผ่านการใช้งานแล้ว ยกเว้นรถที่มันเลขไมล์ต่ำๆแบบคันนี้สามร้อยโลเนี่ย โอเค มันแทบจะเหมือนรถใหม่ก็ว่าได้นะ มันแทบจะเหมือนรถใหม่ก็ว่าได้ โอเค ก็บ่นไปเยอะบ่นไปเยอะ โอเค ก็แค่นี้นะครับผม ขอบคุณที่ติดตามช่อง YouTube ร้านตาเบิ้ล ถ้าใครสนใจยังไงก็ทักเข้ามาใน inbox ในเพจร้านตาเบิ้ลก็ได้ครับ พิมพ์เข้าไปใน Facebook ร้านตาเบิ้ลภาษาไทยก็จะขึ้นเลยนะครับ เพจผมก็ใน Google ก็ได้นะครับ มันก็จะขึ้นมาอันดับแรกๆอยู่แล้วครับผมขอบคุณที่ติดตามกันแล้วกันนะครับผม สวัสดีครับ